เจ้าของสวนยางนะฮะ
เย็นๆก็ข้างต้นต้นเรา
ครับผม ครับผมพวกผมก็มาจากสำนักประเมินราคาหลักประกันนะฮะของทางธกสซึ่งการประเมินราคาหลักประกันนั้นฮะก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นโฉนดที่ดินนะฮะนั่นก็จะเป็นตามวิธีปฏิบัติของธนาคารไปนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือนี่ครับพระเอกของเราก็คือต้นยางพารานี้นะครับผมก็เหมือนที่ ท่านรองไพศาลได้กล่าวไปว่ามีที่เดียวของโลกนะฮะที่รับต้นยางพาราเป็นหลักประกันก็คือธกสนะครับโดยเงื่อนไขนะฮะต้นยางพาราที่สามารถจะนำมาเป็นหลักประกันกับธกสได้นะครับข้อหนึ่งก็คือต้องมีอายุ ตั้งแต่การปลูกตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปครับผมและสองก็คือนะฮะ ส่วนสูงนะฮะวัดจากโคนต้นขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับต้องมีเส้นรอบวงที่สี่สิบแปดเซนติเมตรขึ้นไปนะครับซึ่งเงื่อนไขเส้นรอบวงแต่ละขนาดก็จะมีความแตกต่าง กันของราคาแตกต่างกันไปนะฮะซึ่งราคากลางของเราก็ได้นำมาจาก อนุเคราะห์ จากทางการยางแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับธกสได้จัดทำราคากลางขึ้นในขนาดต้นไม้ในแต่ละต้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าราคาต้นยางต้นนี้นะฮะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับผมอันนี้ก็เป็นไม้กายสิทธิ์ของทางพนักงานปลนะครับได้ทำขึ้นมาเพื่ออ่าเป็นการลดความเบี่ยงเบนนะฮะก็คือเรา เดินไปแต่ละต้นแล้วก็วางแล้วก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนแน่นอนนะครับผม
ถือไม้ให้
ขอบคุณครับท่านรองครับ
อ๋อแล้วก็วัดรอบ
ใช่ครับ
ร้อยห้าสิบเซน
อันนี้คนคนตัวเล็กก็จะลำบากหน่อยนะครับในการ
ปลต้องรับคนที่
ครับผม
เท่าไหร่
เจ็ดสิบนะครับอ่าต้นยางต้นนี้นะ
มาดู
อ่า
ในมาดูเท่าไหร่
นั่นเจ้าของเจ้าของสวนยาง เมื่อกี้รับเงินกู้ไปแล้วสี่แสนแปดหมื่นบาท
ณเจ็ดเจ็ดสิบเซนครับผมต้นยางพาราครับ
รับสินเชื่อไปแล้ว
ราคากลางของที่ทางกยทกับธกส ทำร่วมกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่จรวยพรครับ
ราคากลางอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
ครับผมต้นนี้ต้นยางพาราต้นนี้มีมูลค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับผม
สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท
ครับผม
ครับได้ซื้อเนาะ
ใช่ครับก็คือ ก็คือทางอ่าเป็น
มูลค่าหลักทรัพย์
จะประมูลอ่าจะประเมินมูลค่าหลักประกันอยู่ที่ต้นนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับผมในส่วนของอ่าสำนักประเมินราคาก็มีแค่นี้ครับผมเดี๋ยวส่งต่อครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
หนึ่งแปลง
ขอปรบมือให้กับสำนักประเมินราคาหลักประกัน ดังหน่อยครับ สรุปว่าต้นยางพาราต้นนี้มีมูลค่าหลักประกันเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ
คือมันจะมีเงื่อนไขอย่างเงี้ยตลอดก็คืออย่างอย่างแปลงนี้ สิบเจ็ด ไร่ใช่ไหมครับ เราเราก็จะมีจุดจุดสุ่ม เก้า จุดครับ จุดละ สี่ ต้นครับแล้วเราก็จะมาหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เทียบกับราคากลางของธกส
ซึ่งหลักการในการวัดปริมาณการกักเก็บคาร์บอนเครดิตของต้นยางพารานะครับเราก็จะใช้หลักการคล้ายๆกันกับการวัดต้นยางพาราเป็นประกันนะครับก็คือเราจะวัดเส้นรอบวงของต้นยางพาราเช่นเดียวกันนะครับโดยวัดที่ความสูงจากโคนพื้นขึ้นมา เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับทีนี้เพื่อความสะดวกนะครับเนื่องจากต้นยางพาราในโครงการที่นี่มีถึง แปดหมื่น ต้นนะครับถ้าเราจะมาก้มๆเงยๆในเอวก็เคล็ดพอดีนะครับเราก็เลยต้องทำไม้ตัวนี้ขึ้นมานะครับที่ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเพื่อมาทาบที่โคนต้นแล้วก็วัดเส้นรอบวงซึ่งท่านจะเห็นว่าเป็นหลักการเดียวกันกับการวัดราคาประเมินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเปล่านะครับเราก็ใช้ตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่สมการการประเมินการกักเก็บคาร์บอนเครดิตนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของ บริษัทที่ปรึกษาคือคาร์บอนสเกลนะครับ เราแนะนำตัวเจ้าหน้าที่ว่า
ก็จะมีทีม มีทีมเข้ามาช่วยในการประเมินนะครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับก็จะมีคุณเลิศพงศ์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในการประเมินคาร์บอนสะสมนะครับหลังจากการวัดที่เมตรเจ็ดสิบต้องต้องบอกก่อนว่าบางทีต้นไม้บางต้นอาจจะวัดที่เมตรสามสิบแต่ทำไมเราเลือกวัดต้นยางที่เมตรเจ็ดสิบเพื่อหนีรอยกรีดนะครับเพื่อให้ได้ความสมบูรณ์สุดๆนะครับเสร็จแล้วเราก็เข้าสมการ Aromatic Equation นะครับเพื่อประเมินคาร์บอนสะสมออกมาซึ่งประเมินคาร์บอนสะสมต้นนี้ออกมาได้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณเลิศพงศ์
ต้นนี้ได้หกสิบกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าครับ
ปรบมือดังๆหน่อยครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือเราก็เอาเส้นรอบวงที่วัดประเมินราคาหลักประกันนะครับแล้วก็ไปใส่ตารางคำนวณนะครับซึ่งตารางคำนวณชื่ออะไรก็ไม่ต้องจำเนาะไอโรบอติกอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือใส่ตารางคำนวณใช้ Excel ธรรมดานะครับสามารถที่จะจิ้มไปในโทรศัพท์ได้นะครับเมื่อกี้ทวนนะครับเส้นรอบวง เส้นรอบวง
เจ็ดสิบครับ
มีปริมาณการกักเก็บคาร์บอน หกสิบกิโลกรัมคาร์บอนครับ มีท่านใดสงสัยสอบถามได้นะครับ
แล้วหนึ่งตันเนี่ยจะสักกี่ต้นได้ครับ
หนึ่งตันได้กี่ต้น
สักกี่ต้นได้
อันนี้ต้นละหกสิบ
ต้น หนึ่งหนึ่งตันเท่ากับหนึ่งพันกิโล
ประมาณเกือบยี่สิบ
ตันตันลองหัวไวมากเลย
ต้นละหกสิบกิโล
ต้นละหกสิบกิโลครับ
สิบหกหก
ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งตันเท่ากับหนึ่งพันกิโลต้นนี้เราได้ ประมาณประมาณสิบหกต้นถึงจะได้หนึ่งตัน
อ๋อสิบหกต้นหนึ่งตัน แล้วราคาเท่าไหร่กันหนึ่งตัน
ราคาก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดณขณะนั้นนะครับที่จะซื้อขายกันนะครับราคาตลาดคาร์บอนเครดิตตอนนี้ก็อยู่เฉลี่ยอยู่ที่ ประมาณ สามร้อยบาทต่อตันคาร์บอนนะครับ ราคาท้องตลาดนะครับ
แต่ธกสเคยซื้อ
ธกสเคยซื้อ สามพัน
เรานำตลาด
นำตลาด
ต้องให้ท่านรองอธิบาย
คือจริงๆตอนนั้นเนี่ยราคาในตลาดเนี่ยมันยังไม่ได้จูงใจธกสก็เลย
เริ่มก่อน
นำร่องเนาะนะครับให้กับชุมชนที่ทำแล้วและทำได้ดีเนี่ยนะครับในการที่จะให้กำลังใจเขานะครับแต่
อืม
สามพัน เนี่ยก็ไม่ได้ว่าจ่ายทั้งหมดก็ยังวนกลับมาในการที่จะดูแลชุมชนอื่นๆต่อไปด้วยนะครับแต่ต่อไปนี้ในที่ธกสขยายเนี่ยราคาก็ต้องเป็นราคาตามที่ตลาดเขาซื้อขายจริงนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้เห็นมูลค่าที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากการที่ต้นไม้กักเก็บคาร์บอนด้วยครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับจะสอบถามอะไรเพิ่มหรือจะมาทดลองวัดดูก็ได้นะครับ นานๆมาทีไกลๆนะครับชวนมาไกลๆแล้วครับ เชิญครับผม
ก็
มีถามอะไรไหม
คือ
ที่หนึ่งต้นหนึ่งต้นคือเรารับเราประเมินกี่ต้นต่อไร่
อยากให้
อ่านี่มีครับ
เงินงวดหลักประกันเนี่ยต้องชำระคืน ยังไงฮะ
ไม่ได้อะไรแล้ว
หลักประกันยางพาราเป็นหลักประกันเนี่ยเป็นหลักประกันประเภทหนึ่ง
เราใช้ของเรากี่ต้นแล้วนะ ต่อไร่
เราต่อไร่เราไม่เกินห้าสิบห้าต้นครับจะปลูกกี่ต้นก็ช่าง
สามารถที่จะมาใช้ค้ำประกันได้ทุกประเภทครับ
คือเปรียบเสมือนเราจำนองที่ดิน สมมติว่าที่ดินแปลงนี้จำนองอยู่แล้ว แต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้ประเมินต้นไม้ที่อยู่บนที่ดินแปลงนี้ นะครับสมมติว่าที่ดินมีมูลค่าหนึ่งล้าน เราก็ไปค้ำประกันนี้ได้วงเงินไม่เกินหนึ่งล้าน แต่พอมีการคำนวณในเรื่องของต้นไม้ไปด้วย
บวกเพิ่มมา
นะครับที่ดินแปลงนี้บวกกับต้นไม้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ตามที่ต้นไม้คำนวณได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นให้เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถใช้เป็นหลักประกันเงินกู้ได้สูงขึ้น แทนที่เขาจะต้องไปหาหลักประกันอื่นมาเพิ่มเติมก็
แต่ต้นไม้เราให้วงเงินแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่ต้องใช้ต้นไม้ที่มีอยู่บนที่ดินแปลงนี้แหละ แต่พอชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้วถ้าลูกค้าไม่ได้ประสงค์จะใช้สินเชื่อต่อนะครับก็ทำการไถ่ถอนหลักประกันทั้งสองส่วน นะครับส่วนหนึ่งก็คือการไถ่ถอนที่ดิน ที่เราจำนองไว้กับสำนักที่ดิน นะครับแต่เรื่องของการไถ่ถอนอันนี้ขึ้นอยู่กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ต้องไปปลดล็อกในเรื่องของการจด
กิโลละกี่บาทนะตอนนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
ทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ก็จบกันไป
สี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับ
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาสนใจในการที่จะกลับมาใช้ที่ดินแปลงนี้กับตัวต้นไม้เนี่ยเป็นหลักประกันเพิ่มในการกู้ต่อไปก็ต้องมานั่งประเมินใหม่ นะครับประเมินอีกซึ่งการประเมินครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นเพราะว่าต้นไม้ก็น่าจะใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันครับ ตอนนี้เราเพิ่งนำร่องที่นี่ สี่ราย สิบ
ที่ที่นี่สี่ราย
อ่า
แต่ทั่วประเทศถ้ารวมต้นไม้อื่นครับ
เชิญเชิญเชิญพี่โอ๊ต
ขอบคุณครับเฉพาะยางพารานะครับเรานำร่องที่นี่ที่นี่ที่แรกนะครับ
ยางพาราที่นี่แต่มันมีต้นอื่นด้วย
เมื่อกี้มีสี่รายนะครับที่มอบมอบป้ายไปนะครับส่วนต้นไม้ต้นอื่นๆไม้ที่ต้นอื่นๆในทั่วประเทศเนี่ยเราจ่ายกู้ไปประมาณสิบล้านบาท
ครับ
แต่ยางพาราที่นี่ที่แรก
อยาก อยากถามเรื่องราคาตรวจประเมินนะครับ
ที่นี่เมื่อกี้นี้รวมล้านสี่ป่ะล้านสี่
ละล้านกว่าบาทหนึ่งล้านสี่หมื่น
ล้าน ล้านล้านกับสี่หมื่น
หนึ่งล้านสี่หมื่นสามพันบาท
ราคาราคาการตรวจประเมินนะครับ แพงไหมครับ ราคาราคา
ราคาค่าตรวจประเมินจะถามถามท่าน
อ่า
ค่าธรรมเนียม อ๋อครับ
สำหรับการประเมินอันนี้ธกสคิดไง
อ๋อครับ ครับในในในการประเมินราคานะครับ
ครับ
ธนาคารคิดค่าประเมินราคาเป็นเป็นเป็นระดับนะครับสมมุติว่าไม่เกินสิบไร่เนี่ยก็คิดค่าตรวจประเมิน หนึ่งพันบาท นะครับเกินกว่าสิบไร่ถึงถึงสามสิบไร่นี่สองพันบาทถ้าเกินกว่าสามสิบไร่ขึ้นไปก็สามสอง สองพันบาทนะครับหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยก็สองพันบาทครับ
สูงสุดแค่สองพันห้าร้อย
ก็เป็นในเรื่องครับไม่เกินไม่เกินสองพันบาทก็จะคิดแค่นั้นแหละครับ ครับ
ที่ที่สวนที่เนี่ยหนึ่งต้นพอประเมินแล้วมูลค่าได้เท่าไหร่
ต่อ ต่อ ต่อทั้งหมด
แล้วเสร็จแล้วพอไปค้ำประกัน
น่าจะทั้งหมดเมื่อกี้ฟังดู
การกู้ ใช้ใช้กี่ต้น
ฟังอยากถามย้ำอีกที
อ๋อครับ
มูลค่าต้น
ทีนี้ ด้วยด้วยต้นยางพาราเนี่ยมันมีขนาดไม่เท่ากันนะครับเนาะในการประเมินราคาเราก็จะประเมินเฉลี่ยคละกันไปนะครับธนาคารก็จะประเมินว่าอยู่เนี่ย ในหนึ่งไร่นี้ธนาคารจะให้ นำมาเป็นหลักประกันเนี่ยคือทั้งไร่แต่ว่าคิดค่าคำนวณประมาณห้าสิบห้าต้น ซึ่งห้าสิบห้าต้นถ้าราคาขนาดนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ยก็จะได้เงิน เป็นหลักประกันอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับเนาะ
ครับ อืมอืม
นะครับคิดไวๆเอา
เฉพาะส่วนต้นยางพารา
ครับ สองหมื่นห้าพัน ทีนี้ถ้าตรงนี้สิบไร่ก็คูณสิบไร่ไปนะครับนี่หนึ่งไร่ประมาณ
อืม
สองหมื่นห้าพัน กว่าบาท
เสริม เสริมท่านผอที่พี่ปีชาถามแล้วว่าเอ๊ะที่เราเห็นเนี่ยสมมติว่าไร่หนึ่งมันมีจำนวนต้นค่อนข้างเยอะ นะครับเราจะต้องไปวัดทุกต้นไหม นะครับเขาก็หลักอย่างนี้คือว่ายางพาราเนี่ยส่วนใหญ่ปลูกพร้อมกัน
เออ
นะครับเป็นแปลงเป็นแถวเป็นแนวนะครับก็จะมีสูตรในการที่ว่าในการสุ่ม นะครับว่าจะสุ่มแถวไหนต้นไหนนะครับและในหนึ่งไร่เนี่ยก็ไปวัดเท่ากับจำนวนที่ท่านผอ.ผมสอนว่าเมื่อกี้นี้ห้าสิบห้าต้น แล้วก็เอามาเป็นค่าเฉลี่ย คำนวณในเรื่องของจำนวนทั้งหมด
ทั้งแปลงเลย
เพื่อใช้เป็นหลักประกัน
อืม
นะครับเพราะว่า ถึงแม้จะมีไม้วิเศษอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไปเดินเนี่ยมันก็ไปเดินครบทุกต้นก็คงจะไม่ได้เพราะว่า ตอนนี้ที่นี่ปลูกหนึ่งไร่นี่กี่ต้นนะครับ
ประมาณเจ็ด
เจ็ดสิบสี่ต้นนะครับก็จะเป็นการลักษณะของการเทียบเคียงเอานะครับ
เจ็ดสิบ
อีก
เพราะมีทั้งต้นที่ต้นใหญ่ต้นเล็กเนาะสมบูรณ์
ก็
แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพที่ต้นไม้นั้นโตด้วยครับ
อยากอยากให้อธิบายขั้นตอนตรงนี้หน่อยครับ ขั้นตอนวิธีการไปขอกู้เนี่ย
ทีมประเมินของกู้ของกู้นะ
อ่า
เอามาทั้งนี้
การการขอกู้
หน้าตาดีแล้วมาอยู่ข้างหน้านี่
ครับ ขั้นตอนถ้าเกษตรกรท่านไหนสนใจนะครับอันดับแรกเลยก็คือสามารถที่จะไปติดต่อธกสใกล้บ้านท่านได้ทุกสาขาเลยนะครับแสดงความประสงค์นะครับผมอันดับแรกนะฮะคนที่เกษตรกรท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมใช้ยางพาราประกันนะครับอันดับแรก หลักประกันของท่านนั้นต้องอยู่กับธกสก่อนเลยนะครับเบื้องต้นนะครับใช่ที่ดินต้องพูดง่ายคือต้องจำนองกับธกสก่อนนะครับผมอันดับแรกนะครับแล้วจากนั้นนะทางสาขาก็จะแจ้งความประสงค์มานะครับว่าลูกค้าท่านใดต้องการที่จะใช้ ต้นยางพาราเป็นหลักประกันแล้วก็จะบันทึกเข้าในระบบ เอ เจ ของทางสำนักประเมินราคาแล้วจากนั้นพวกเราพนักงานประเมินราคาก็จะลงพื้นที่ออกตรวจครับผมพอตรวจประเมินการรับราคารับรองราคากันเสร็จนะฮะก็จะ ส่งต่อไปที่สาขานะครับเพื่อที่จะดำเนินการต่อส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปก็คือกรมพัฒนาธุรกิจเพื่อที่จดเป็นหลักประกันกับธนาคารต่อไปแล้วก็วิเคราะห์สินเชื่อแล้วก็การจ่ายสินเชื่อต่อไปครับผม
ขั้นขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ที่ดินที่รับจำนองณตอนนี้นะครับก็จะรับแค่โฉนดครับผมนสสี่จครับผม
โฉนดนสามนสามก
ครับครับใช่ครับนสามด้วย
สปกยัง
สปกยังครับยังครับสปกยังครับ
ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกจนได้ได้รับเงินมาเนี่ยใช้เวลาสักกี่เดือนได้
เสร็จ
เสร็จกระบวนการเนี่ย
ใช้เวลาเท่าไหร่
ถ้าตาม ตามระยะเวลา เอส แอล เอ ตามระบบอันอันนี้มันเป็นโครงการนำร่องนะครับมันก็อาจจะมีความ
อ๋อ
ยัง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 มีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งอ่าเต็มสูบ go live พร้อมกันทั้งประเทศพร้อมกันทั้งประเทศผมว่าน่าจะไม่เกินสิบห้าวันครับ
โอ้ไวครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วไอการซื้อคาร์บอนเนี่ยไอ้ที่บอกว่าสามร้อยนี่มันเป็นต่อปีซื้อกันยังไง
ต่อตัน
การ
ไม่ต่อตันนะต่อตันต่อ
ปีต่อไปก็คำนวณต่อตันให้พี่โอ
พูดถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับ ต้นไม้เนี่ยมันกักเก็บคาร์บอนทุกวันทุกวันนะครับแต่ว่าเราจะมาวัดการกักเก็บทุกวันเนี่ยมันจะเสียเวลาเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวัดครั้งแรกเนี่ยเป็นการตั้งฐานไว้ท่านจะเห็นว่าจะมีจะมีป้ายมีสายรัดแล้วก็จะมี มีมีแท็กเบอร์อยู่นะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าแปลงที่เท่าไหร่นะครับจะบอกว่าแปลงที่เท่าไหร่ต้นที่เท่าไหร่นะครับซึ่งจะมีอย่างเงี้ยทุกต้นนะครับเป็นการขึ้นขึ้นทะเบียนครั้งแรกไว้เป็นการตั้งฐานไว้ระยะเวลาผ่านไปอีกสามปีนะครับเราก็จะมาตรวจใหม่มาวัดใหม่เราจะมาดูความเติบโตขึ้นของต้นไม้ต้นนั้นๆนะครับตามทะเบียนตามแท็ก เทียบเคียงกับทะเบียนที่มีอยู่นะครับ ความอ้วนขึ้นความโตขึ้นความนั่นแหละคือความเพิ่มพูนขึ้นของคาร์บอนเครดิตคาร์บอนเครดิตจะเกิดขึ้นจาก ช่องว่างระหว่าง ตอนเราวัดครั้งแรกตั้งฐานกับเมื่อเราวัดครั้งที่ครั้งสุดท้ายเมื่อสามปีถัดไปว่าอ้วนขึ้นเท่าไหร่ความอ้วนขึ้นคือคาร์บอนเครดิตครับ
ต้นยางนี้เราให้กี่ปีครับ
อันไหนนะครับ
ต้นยาง
โครงการเราจะมีอายุเจ็ดปี
ปีถ้าเริ่มทำได้
อายุเจ็ดปีครับ เพราะฉะนั้นจะสามารถเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะสามารถขายคาร์บอนเครดิตได้สามปีครั้งหนึ่งอีกสามปีครั้งหนึ่ง
ความแตกต่าง
เขาจะขายได้ได้สองรอบ
แต่ละครั้ง
จะขายได้สองรอบนะครับ ก็คือขึ้นทะเบียนครั้งเดียวเนี่ยท่านจะมีรายได้จากคาร์บอนเครดิตเนี่ยสองครั้งนะครับทุกๆสามปี ทุกๆสามปี ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ย เป็นดอกเบี้ยจากต้นยางพารานะครับ เพื่อที่จะมามาช่วยเหลือเกษตรกร
เดี๋ยวผมเอาขยายคำถามเนาะ ตอนแรกเนี่ยที่เมื่อกี้เราบอกว่าเนี้ย กักเก็บไปได้หกสิบ
กิโล
หกสิบกิโล แล้วพอมาวัดอีกสามปี ถ้าสมมติว่าคำนวณมาแล้วมันได้ไปเป็นเก้าสิบกิโล ส่วนที่ขายได้ก็คือสามสิบกิโลคือส่วนต่าง แล้วพอไปอีกสามปีก็มาวัดใหม่ เนาะไอ้ตอนนั้นขายไปละ เนาะอีกสามปีถ้ามีส่วนต่างจากเก้าสิบกิโลไป
ดังใหญ่แล้วนะครับแม่
ก็ขายได้อีก
อืมมันโตขึ้น
แต่ราคานี้คือจ่ายต่อปีถูกไหมครับ
ราคาคาร์บอนเครดิตจะจ่ายทุกครั้งที่ซื้อ
ทุกครั้งที่
ทุกครั้งที่ซื้อ
ที่เราขาย
ที่เราที่เราขาย
เอาที่
ซื้อครั้งเดียวก็คือสามปี
ถ้าสมมติสามสามปีพี่ไม่ไม่พอใจในการในราคานั้นอาจจะยังไม่ขายก็ได้
ก็มาประเมินใหม่
เก็บไปขายปีหน้ามันก็จะอ้วนขึ้นแล้วก็คำนวณใหม่ก็จะได้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าราคามันจะ
เพิ่มขึ้นหรือลดลง
ขึ้นหรือลดลงแต่ถ้าตามเทรนด์โลกมันน่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าความเข้มข้นของการนำเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยมาเป็นข้อกำหนดหรือข้อจำกัดต่างๆมันน่าจะให้ความสนใจมากขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่สื่อมวลชนขยับมาใกล้ๆเจ้านายหน่อยก็ได้ครับ
ไม่ได้เสีย ขยับได้ที่อยู่ใกล้
โอเคได้แล้วจบแล้ว
โอเคครับ
ครับผม อย่างนั้น
ให้ พูดไหมพูดไหม
ปิดท้ายรายการหน่อยกันครับปิดท้ายรายการฝากถึงพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศหน่อยครับ ที่สนใจอ่ะ
พี่โอพี่โอ ให้ฝากถึง
ฝากถึงพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศที่สนใจหน่อยครับ
สนใจให้ติดต่อ
ก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศนะครับ ที่ท่านปลูกยางพาราอยู่นะครับ ตอนนี้ธกสเรามีโครงการดีๆเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือโครงการนำต้นยางพารามาเป็นหลักประกัน ท่านสามารถที่จะนำต้นยางพาราเนี่ยมาเป็นหลักประกัน เพื่อที่จะได้มีวงเงินเพิ่มขึ้นในการไปประกอบอาชีพ ขณะเดียวกันต้นยางพาราของท่านนอกจากจะใช้เป็นหลักประกันเงินกู้กับธกสแล้ว ต้นยางพาราของท่านก็สามารถที่จะกักเก็บคาร์บอนเครดิต ซึ่งจะสามารถที่จะเอามาขายคาร์บอนเครดิตในตลาดได้นะครับ ก็เรียนเชิญสนใจติดต่อที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศครับผม
ขอบพระคุณมากเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ
เชิญที่สถานตั้งเอาจบแล้ว
ก็ เพื่อนๆหรือพี่น้องชาวสวนยางมีข้อสงสัยประการใดก็ทักทายเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานเชื่อมความรู้ให้กับทุกท่านครับขอบคุณและสวัสดีครับ
แม่ครับเชิญจากกลุ่มนะครับแม่
ถ้าเมียดังนะ ดังแล้วเรา
ดังแล้ว
นี่คือแท็กแท็ก
แม่ข้างหน้าเลยแม่กนกอรข้างหน้าเลย
ถ่ายรูปลุงพรหลบ